สวัสดีครับอยู่กับผมโอ๋ดั้มซิ่งตามเคยครับวันนี้
ตามเคย
ก็ มาวิ่งกับโท1ครับวันนี้ครับเพราะว่าทีมงานคิดดินด่วนวิ่งในบ้านครับ ทางนี้ มีรถแค่3คันครับก็เลยมาช่วย นี่ครับโท1ครับ
นั่นวิ่งล่องเหมือนเดิมป่ะ
มาวิ่ง ช่วยเขาครับวิ่งงาน13ไร่ครับ นี่ครับ
ไปยอด
ทอทงก็อยู่ครับจานออด นี่ครับ มาอยู่กับจานออดมักจกครับวันนี้
ดูถอยรถผมเนี่ยวะแต่ว่าวิ่งไม่ได้
จะรถไปซ่อมไหนเนาะเราเนี่ย ครับ
แกบอกว่าเอาดินทรายไปที่ไหนอีก
ไม่รู้เพราะว่าผม โทรถามเมื่อวานเขาบอกว่าเทงานแปลง13ไร่เลย
ก็เห็นแกคุยโทรศัพท์เมื่อวานว่าเอาไปเทคานในดินทราย
ครับ เตรียมตัวก็จะวิ่งเริ่มทำงานแล้วครับผมนะครับไปเราไปดูบ่อดินดีกว่าครับผมว่า น้ำเยอะไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ เราไปดูสภาพบ่อดินดีกว่าครับ โอ้น้ำ นี่ครับน้ำก็มีครับน้ำจะอยู่มุมเดียวตรงนู้นเลยนะครับในน้ำ น่าจะวิ่งได้อยู่นะครับเพราะดินโดนน้ำนี่น่าจะแข็งอยู่ครับเป็นดินทรายนี่ครับ ดินทรายครับ บรรยากาศตอนเช้าครับเพื่อนๆ นะครับ เพราะว่าทีมงานคิดดินด่วนก็วิ่งในหมู่บ้านครับวันนี้ไม่ได้วิ่งลูกรังครับก็เลย มาช่วยทีมงานโทนหนึ่งวิ่งดินนะครับผม เพราะรถน้อยครับ3คันเองครับ มาแล้วครับ จานรถปักจกนะครับ เตรียมตัววิ่งดินครับผม นี่ครับ ต้อมหมอความก็มาครับ
ฟัง
ครับต้อมหมอความก็มาครับ นี่ครับบ่อเดิมครับบ่อ ของ ต้อมหมอความนะครับ นี่ครับทอทงครับ ทอทงก็จะได้ฝาครอบล้อแล้วครับจะได้รอกับเขาแล้วครับนี่ จะได้เสริมรอแล้วครับรถทอทง นะครับรถผมก็จอดอยู่นู่นครับ นี่ครับเทรลเลอร์เรา นี่ครับเทรลเลอร์แล้วก็ ต้อมเอ๋ยใจเย็นนะครับ รถไถก็อยู่นี่ครับคนขับยังไม่มานะครับ แล้วใครขับรถไถครับ
มีใครมีผมมั้งผมไปแล้ว
เต็งกลับเมื่อไหร่นี่
วันที่7
7เขาไปเที่ยวเลยไม่ต้องกลับหรอก
ผมอยู่
ลาไปเลยทำไมกลัวทำไมทหาร
ไอ้ผู้คนทหารน่ะมันน่ะกองคุกไอ้
นี่ครับดูหน้าไว้ครับจะหนีทหารครับดูไว้ครับคนนี้ครับ ไปเอาไหมออกยังไหมอ่ะ
ยังวันที่6
ตัดออกเองไม่ต้องไปหาหมอหรอกตัดออกเองเลย
ก็เนี่ยหาคนตัดอยู่เนี่ย
โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามผมเลยครับโอเจโอดัมซิ่งนะครับ
โอ้ใจเย็น
เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ